สบายดีมาพอกันอีกเลยนะเนาะเมื่อนอี้สิเป็นวิดีโอแนะนำเกี่ยวกับการนำใส่กล่องไลกา TS07 เขาในเวียงานเซอร์เวย์ตัวจริงเนาะก่อนอื่นที่จะเข้าไปสู่การหับซ้มวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแลก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนเด้อเพื่อจะบริภาทในวิดีโอต่อๆไป ขอขอบใจเ้าเข่าไปที่นี้มันจะมีสเตราสกรีนอยู่ในแท,บท็บสีเขียวสตาร์ทที่มีคำว่าสตาร์ทจวถึงจอเบื้องสายสุดถึงจากในกดโอเคอยู่ที่คำว่านิวจ o อบตัวนี้ลุ่มเบื้องนี่ เนื้อจอบเขาอาจจะเป็นทัชสกรีนเลยเพราะว่าระบบของตัวนี้ที่ไอซึ่เจ็ดมันจะเป็นทรัสทัชสกรีนกดตัวนี้ก็ได้หรือจะกดโอเคนี่ปุ่มโอเคตัวนี้ก็เป็นได้ก็โอเคได้จากนั้นเลยก็ทำตั้งจอบเลยตั้งจอบเบื้องต้นจอบเขาอาจจะใส่สื่อตัวอย่างว่าโอเคศูนย์นนนหนึ่งจอบศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหรือจะเปลี่ยนเป็น เป็นตัวอักษรกดได้ทีนี่ f f c นี่หรือจะกดอยู่หน้าจอคำว่า a b c นี่ก็ก็ได้เปลี่ยนจากตัวเลขเป็นอักษรเปลี่ยนจากตัวอักษรเป็นตัวเลขคือนี่สำหรับเป็นตัวอักษรโอเค0 1 a โอเคได้ได้ก็โอเคแล้วเลื่อนลง operator operator นี่หมายถึงผู้ผู้เหตุเนาะอันอันเซ survey ห้านี่แลหละเาอาจจะเขียนสื่อไปก็ ก็บ่มีปัญหาเขียนชื่อว่าโอเปเรเตอร์ผู้นี้ก็ s b ต yeah. ัวอย่างว่าแล้วก็รีมาร์คงกะบ่มีหยัง SB รีมาร์คบ่มีปัญหามีแต่มันเฮาอยากเน้นใส่ว่าจ๊อบตัวนี้มันเกี่ยวกับหยังเกี่ยวกับงานทางทางเส้นที่1เส้นที่2บ่เคลื่อนจุดใดก็ไปได้ตัวนี้ การมวต้องการกระเรียนลงและกับวันที่เช่นเดียวกัน <c oughs> วันที่มันจะโอโต้เลยเพราะว่ากล่องในนี้มันจะตั้งวันที่เป็นเวลาที่ชัดเจนแล้วกับวันที่ที่ชัดเจนคือเวลาโมน,นี้เป็นวันที่สเก้าเดือนแปดสองันสแล้วก็คอนติเนียไปคอนกดคอนหรือเอฟซีมันจะเซฟให้เราเป็นตายตัวเนาะโอเคหลังจากนั้น เ้าจะเข้าไปเป็นการเซอร์วจุดใดหนึ่งหรือว่าเป็นการเซอร์วพอยต์ต่างๆนจะเป็นโตโป,โปเก็บโตโพงานทางงานขัวงานจนประทานหรืองานเกลืนเขาจะเข้าไปทีหลังจากที่เราตั้งเซตอัพเร่ยบร้อยแล้วจอบเรียบร้อยเขาจะเข้าไปทีเซตอัพนี่เซตอัพสเตชนเซตอัพในในในกล่องม่ยอื่นตัวนี้ในที่นี้เขาเข้าไปเลย <c oughs> กดทัชสกรีนนี่ก็ได้มือกดนี่ก็ได้หรือจะโอเคไปเลยใช้ปุ่มโอเคนี่ปุ่มตัวนี้ก็โอเคไปไปหลังจากนี้มันจะถามว่าอันนี้ตัวเลือกตัวนี้ถือว่าอยู่ในรูปแบบนี้เลย Describe set up a station and determine its coordinates and orientation ตัวนี้เข้าไปเลย เซตอัพโดยที่ใส่คอดินเนตมาแล้วก็หน้าจอต่อไปแมนออริจินัลวิดคอดิเนตหมายถึงว่าเขาอยากส้ำรวจโดยใส่ค่าพิกัดคอดิเนตอันนี้กถามว่าเขาบออยากใส่คอดิเนตหรือเขาจะใส่เป็นโดยมุมต่างต่เดี๋ยวแต่เดียวนี้เขาปัจจุบันนี้เขนใส่เป็นคอดิเนตแบบตัวนี้โดยมุมอียงต่างต่างนี่เนาะแล้วในที่นี้โอเคเอาใส่เป็นคอดิเนตก่อน เพราะว่าเป็นโฮแบบที่ว่าเขาเขาได้ตั้งพอยมันแล้วคาพิการมันแล้วก็ดเรียนเลวก็กด e เบ็สีนี้เบ็สีนี้หมายถึงคอนคอนตัวนี้ย่อมาจากคอนทิน,นิวเนาะต่อกดไปต่อไปีก <c oughs> บารีพอยต์พอยต์ตัวนี้สีนะนําเป็นพอยต์ที่เขาสัาง่งสั่งพอยต์มาแล้วเนาะคือตัวอย่างตัวนี้สั่งพอยต์ตามมาแล้ว เป็นมีดพอยหนึ่งทีที่ที่เขาใดสางมาก่อนนานี้เป็นปีสองพอยต,ตัวนี้เป็นสเตชันไมายถึงจุดตั้งกล่องเขาถาว่ากรณีว่าเขาบอกท่านใดสร้างพอยต,ต่างๆเขาจะ <c oughs> กดไปทีเอฟหนึ่งนี้ที่มีเครื่องหมายคำว่า N e แล้วก็ H ัด H กดตัวนี้ไม้ถึงเขาต้องสร้างพอยใหม่พอยใหมต่ตัวนี้ยกตัวอย่างว่า เป็นศูนย์หนึ่งโอเคเป็นอยทีโ่โอเคไหมศูนย์หนึ่งโอเคแล้วก็ไปบานนี้ตัวนี้มันจะตัง้งให้เข้าเล่นให้เข้ากดอ a ส t ก่เนาะอก่อน,นอีหลังจากนั้นเข้ากะเลื่อนไปก็ได้เลื่อนไปยังสีก็ได้เนะอะอตัวอย่างว่า อยู่นี่คาพิกัดอยู่ที่หนึ่งหก่อนนะเอาข้อมูลตัวจริงเลยหนึ่งหกหกห6าแปดหนึ่งเกจุดสหนึ่งหหาแปหนึ่งเกจุดสะโอเคแล้วก็มันก็เลื่อนไปเป็นเอ็นบนี้คาพิกัดติดนะตัวอย่างตัวนี้มัน หกหกสี่สองหนึ่แลดหกหกองหนึ่ามแปดราคาโอค่าพิกาดมันอีกจุดนี้ระดับอยู่ที่เจ็ดเก้า8 6 6จุดหเจเก้าแปดจว่าคาพิการดระดับความสูงอยู่ณอยู่บนเทาอยู่มันเลื่อนเเปลี่ยนเซมหน่อยเนาะ ระดับอยู่ที่ประมาณเ0็ดร้อยห้าไปร้อยไปและกดโ,โอเคไปหลังจากนั้นพอยที่เขาสร้างขึ้นมันโอเคไปแล้วจะกด F4 ขึ้นเก่า Continue ไปเลยเรียบร้อยเรียบร้อยบารนี้ <c oughs> ในกล่องตัวนี้มันจะออโต้ให้เ่าออโต้ล่วงสูงมันจะขีดไลล่วงสูงห่อโดยสฉพาอเนาะ ทีดไร่ล่องสูงหมายถึงว่ามันจะแทกมีเลเซอร์มีเลเซอร์เนาะเราจะกดเลเซอร์โอเคกดอัน utf หนึ่งนี่ f หนึ่งมีมีเชียร์เฮดนี่เนาะความไม้มีเชียร์มันวัดแทกล่องสูงกด f หนึ่งนี่ภาพไปตัวนี้คือว่าตัวนี้มันมันสิเข่าโหมดของอันที่มันจะวัดแทกให้เฮาล่วงสูงของกล่องโดยที่ว่า เขาจะบดได้ใส่ไม้แมทคือหลุดนอื่นๆกดที่คำว่ามิสมิสนี่แหละยอมมาจากมิเซียวัดแทกกดปับ๊บโอเคมันจะให้ร่องสูง,งเขาเป็นออโต้หนึ่งจุดสามแปดเก้าสองตัวนี้ไม้ทั้งว่าเลเซอร์มันจะยิงเลยเขาเลยจุดสีแดงอย่นี้เนาะจุดสีแดงอย่นี้โอเคแล้วจากนั้น แมนกดคำว่าโอเคตัวนี้กดสกึกหน้าเจ้าก็ได้พี่น,น้องไหนเราครับนี่มันซิมีปากกาเฉพาะของมัน <c oughs> ปากกาสำหรับจำเราก,กา็กดที่โอเคก็ได้กดที่สกรีนตัวนี้ได้โอเคดีว่าแล้วไปแล้วไปการตั้งกล้องครับจุดตั้งกล้องแล้วก็ลงสูงของกล้องได้แล้วกดคอนติเนียต่อไปคอนติเนีย จากนี้ต่อไปแม่นจุดที่เขาจะแบกจุดทางหลังท่าเฮมีลิสตัวอย่างว่าเฮมีลิสเหลวแมนเัากดเขาลิส์ซึ่งว่าพอยต์ต่างๆที่เขาสางขึ้นแต่ในที่นี้เขาบท่ันได้สางยังเขากลับไปขึ้นคำว่าขอ,ขอขึ้นก่อนเนาะแ้วก็เฮามาใส่ F2 นี้คำว่า NEH นี้แมนเขาเด็ดตรงเด็ดสางคาบิคัให้มัน ต่างคอยใหม,ม่นี่พีที่ตัวใดตัวยางยกตัวยางตัวนี้ม็นเอา n มาสองออกสั่งขึ้นแล้วก็กดคำว่าโอเค Union. โอเคแล้วก็ห้าก็ใส่ค่ากานคือต่อไปมันจุดต่อไปโอเคพอยต่อไปพอยที่หาจะแบกหกห้าจ okay. 5ตสอก็ตัวน okay. ี้หนึ่งหกกห้าจหาหาสองโอเคโอเคแล้ว จากีเลยเป็นเ n น่นหกหี่หนึ่งเก้าศนย์มสหี่นึ่งเก้าศูนย์จุดหกสโอเคโอเคต่อไปอีกต่อไประดับอยู่เจ็ดกับ8ปดจุดระดับเขกขีระดับก็เจ็ดกาห้าศูนยถือว่าโอเคไปเลยแล้วถือว่า continue ถือว่าจุดที่เราสั่งคือเลยมันได้แล้วถือว่าโหมดตัวนี้มันมันเครื่องจะให้เข้า ซองไปโดยที่ว่าเราจะแน่ใส่เล่งใส่เป่าก่อนทาว่าความสูงของตัวนี้มัน hr hr นี่เนาะ hr ตัวตัวที่มันสีเขียวออกมานี่ hr เป็นความสูงของเป่า h มเป็นความสูง r เป็น reflector reflector นะถ้า,าต้องการอยากเปลี่ยนร่องสูงของของเป่าเราจะเปลี่ยนเดยโดยนี่ เพราะว่าแถบมันอยู่ในตัวนี้เขาต้องเปลี่ยนเลยอย่าง 4. นี่นี่ถามว่าบรต้องการโอเคมันคือเก่าแล้วก็โอเคถามว่าเขาเล่งไปที่เป่าเรียบร้อยไหมเขากดตัวนี้แอ F1 นี่มีเสือม,อมอีแล้วก็มันจะประมวลมแล้วแล้วเดินลงเบิงเดินไปเนาะว่าคาโคโอรีเนตได้ตัวไหนตัวว่าคาโคอรีเนตที่เราต้องการ จุดนี้มันนี่ดอกทำนี้ถว่าเรียบร้อยเนาะถาว่าจุดต่อไปมันเท่ากัเหตุตามขั้นตอนนี้คือเกาตัวน,นี้ในกรณีเซอร์เว,เวตัวไปเซอร์เวเป็นการเก็บโตัวโปอย่างต่างถือว่าเรียบร้อยเนาะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบริษัทพลาดโอกาส คลิปดีๆจากสองของปวงเฮ้าเนาะขอขอบใจ